ยังไม่ยี 7,550 มาเพื่อน <laughs> 2,080 โอ้ย 58,000 4,400 อีกอุ้ย combo นี้เอา ฟังสัญญาณเตือนกันหน่อยนะสู่เด้อคำเตือนห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินเนี่ยทำตามโดยเด็ดขาด คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่ได้มีจุดประสงค์ให้ทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบ ให้ดูเพื่อความสนุกและความมัน อย่ามาทำตามกันเด้อสู่เด้อ มาครับเพื่อนๆฮะอาตี๋พารวยนะสูเด้อวันนี้จะมาพารวยในช่วงเวลา3ทุ่มถึง5ทุ่มกันนะ Ganesha Fortune หมุนกันไปเลยนะสูเด้อเริ่มมาที่ทุน 220 ครับผมมาใส่เปิดไปเลยที่ 10 บาทนะสูเด้อเอาดีเต็มหน้าไปที่สมชายมาดิฮะหูเข้า scatter เอาดิเพื่อนๆฮะเอาเรื่องกระเบื้องแตกไหมนะสู บอกแล้วฮะถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาดีๆหรือว่ามีสูตรสแกนก็เถอะนะฮะถ้าไม่มีเว็บดีๆเล่นเนี่ยชิบหายวายพวงกันไปหมดเลยนะสูเด้อ ไปฮะเต็มครึ่งหน้าไปอีกทีโอ้โหเจมาเต็มหน้าสวยงามพระราม8เข้าคูณ2มาที่ K เอาดิไปที่คูณ6สวยงามพระราม9เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะโซ ไปฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็เข้าไลน์แอดไปเลยนะสูตร G2 กีฮะโอ้โหของแท้แน่นอนบอกเลย ไปดิฮะ มาวัวเต็มขึง scatter มา3ตัวขาดอีกตัวเดียวไม่เป็นไรฮะ193.5ไปดียังอยู่กันที่คูณ3ฮะ2ฟรีมาแล้วฮะ1ฟรีมาแล้วฮะตัดทิ้งหรือเปล่าโอ้โห my god โอเคฮะยังถือว่า very good นะสูเดอร์เดี๋ยวขยับปรับกันขึ้นไปฮะใส่เปิดกันไปจาก10ขึ้นไปเป็นสักเท่าไหร่ดีฮะ40แล้วกันนะสูเดอร์ไปฮะรุย <laughs> มาดีไปกันต่อฮะ ขึ้นมาดี ไปอีก 4.0 ฮะมาอีก 60.0 ฮะ โอ้โหคิวไปเต็มครึ่งหน้าตรงนี้ 36.0 ฮะมาอีก20แล้วสูเดอร์เตากับว่ายโอ้ย312เอาดี มาดิฮะเอาเรื่องกระเบื้องแตกวัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งกันนั่งเก่งมันก็ไม่ได้เล่นกันพอดีนะสิสู มาฮะไปกันอีก 32.0 นะ 50.0 นะโอ้โหสวยงามพระราม8ดีงามพระราม9รู้เรื่องกระเบื้องแตกฮะ ไปกันอีก 10.0 เอาดีเอไปฮะตัดออกมาเปลี่ยนเป็น Y ไปครึ่งหน้าเข้ากับ10ไปกับสมหญิงไปกับสมชายก็มาเอาเรื่องไปกันเดี๋ยว108.0 ฮะโอ้โหเข้ากับ Y สมชายก็ไปด้วยเอาดีฮะตัดกับ A ไปอีกโอ้โห 772.0 ฮะขยับปรับเป็นใส่เปิดกันไปที่100นะศูนย์นะ <laughs> ไปดีไปกันต่อฮะโอ้โหตัดมาฮะเจมา6ตัวโอ้โหเปลี่ยนเป็นสมชายไม่มีอะไรมาเชื่อมกับทองเลยโอ้โหไปไปฮะ ไปต่อเลยครับเพื่อนๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนฮะแต่ผมรีบมากๆเลยบอกเลย <laughs> เมียรอไปดูร้านคอน scatter มา4ตัวอีกแล้วนะสู่เด้
save ตัวเองไปด้วยนะฮะถ้าจอแรงเดี๋ยวแก้วเบียร์จะ
ไปดีฮะเมียจะไปบิ๊กซีฮะพาไปซื้ออาหารแมวครับผมต้องหาตังค์ไปซื้ออาหารแมวฮะยกกระสอบกันไปเลย
สาวแคนดงไปแบบช้าๆ
ไปเนี่ย360ฮะโอ้โห240เข้าคูณมาอู870ไปที่คูณ10 3,480ว้าวบ้าไปแล้วนะสูตร มาเข้ารางวัลเมกาไปที่ 4,000 กับอีก80เด้อ ไปกันเนี้ยตัดเจไปจังหวะนี้โอ้โห10มาอีกแล้วฮะโอ้คูณก็บวกไม่มีตัวเชื่อมไม่แตกไม่แหกไม่อะไรเลย
สู่เขาสู่เขา
เอาดิฮะจบ total กันไปแล้วที่ 4,485 ฮะ ขยับปั๊บใส่เปิดกันไปที่200ครับผมไปกันต่อเพื่อนๆเอาดี480ฮะ มากันเนี่ยโอ้โหไปกันอีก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 โอ้โหตัดสมหญิงไปจังหวะนี้600ฮะ เอาดีพวงมาลัย 3-4 ดอกโอ้โห ตัดคิวไป3ตัวดอกนี้คิวมาอีก3ตัวเปลี่ยนเป็นไม่มีอะไรเชื่อมไม่แตกไม่แหกกระจายฮะตัดเจตัดทองไปอีกโอ้ยเต็มหน้าไป180เกือบจะสวยงามแต่ยังไม่พารา8นะสูเด้อ
ถึกเจาะเจาะ
ไปกันอีกฮะโอ้โหเข้าคิวไปจังหวะนี้
มันบ่พังอย่างสร้างมัน
เอาดีไปกันอีกฮะ
ได้ลงดีอย่างห่วง
โอ้โหนะถ้าเกิดว่าใครแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นในช่วงเวลาไหนนะฮะทักไลน์แอดไปเลยนะ G2 Gift เนี่ยเขามีบอกช่วงเวลากันด้วยในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาแต่ละเกม เอ้ยพวงมาลัยไปครึ่งหน้าตัดวายมาเข้ากับคิวจังหวะนี้ไปกับ A บวกกันขึ้นมาอีก180สมหญิงขึ้นมา 1,600 เอาเรื่องกับเรื่องแตกนะโซ มาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาที่ 3,300 3,500 แล้วนะสุไปที่600ฮะ จาก 7,000 8,000 9,000 ลงมาตัดมาเหลือ 4,000 โอ้ยบอกเลยว่าถ้ายังอยู่ไม่ต่ำกว่า 5 นะไม่หยุดแน่นอนนะไปกันที่260นะสูนะ
อยู่นั่งอยู่อยู่นั่งอยู่อยู่นั่ง
มาฮะ
อยู่นั่งอยู่เด้อนั่งเด้อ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 
ยังนิ่งอยู่
เด้อนั่งเด้อ
ยังนิ่งอยู่เสมอตัวไปกันต่อฮะ มาดิสมหญิง 1,800 เอาเรื่อง มาดิไปกันดีมากันดีสมหญิงกับสมชายนี่แพงนะเพื่อน
ดีๆทั้งพี่ก็ได้
3,470 ฮะ
ผมนั่งไม่ได้เลยครับผมตอนนี้
ไปกันอีกดี
ไม่รู้เหมือนกัน
มากันอีกดี
ว่าแล้วมันจิตตาย
มือคีย์บอร์ดงวกหาอะไรคะ
นี่พากันมาดูอะไรเนี่ย
เอาดิฮะ 1,590 ฮะ เต็มหน้าไปเดียวเพื่อน
ถึกจอ
เอาเรื่องกับเรื่องแตก โอ้ตอนนี้อยู่ที่ 7,000 นะเพื่อนๆยังไปกันได้ต่อนะยังไม่ตายนะผมยังไปได้อีกนะฮะถึงเมียจะรอก็บอกว่ารอสักครู่นะสู่เด้อ โอ้มาอีก 1,800 ฮะเอาดี ไปกันนะโอ้ตัดไปโอ้ตัดรัวๆเหลือเกินเด้อเหลือ 5,400 แล้วฮะ 5,200 เริ่มไม่สวยงามเริ่มไม่ดีงามแล้วเอาเป็นว่า ถ้ามันต่ำกว่าพันเมื่อไหร่ผมหยุดนะเพื่อนๆนะ ต่ำกว่าพันเมื่อไหร่นี่หยุดแน่นอนนะ เอาโหมา400เด้ ไปคิวเด้ มาเด้ โอ้โห 1,185 โอ้ยังไม่ตายนะเพื่อน เพราะว่าเป็นเว็บตรงเนี่ยโอกาสที่จะได้เสียผลประโยชน์เนี่ยมันมีน้อยมากกว่าเว็บเอเจนต์นะฮะ พารานุภาพของเว็บตรงสมหญิงมา 3,000 เอาดีมาอีก260อ้าว ไปกันอีกฮะคอมโบนี้ยังไม่ 7,550 มาเพื่อน เอาดี12,000ฮะ ไปฮะขยับปรับใส่เปิดกันไปที่400ตันๆเลยเด้อเพื่อนๆเนอะไปกันดิฮะ
กอบไงคะกอบไง
มาดิฮะ
ไม่น้องเพิ่งมาเธอ
640ฮะ920ฮะ2,080อุ้ย58,000 4,400อีกอุ้ย combo นี้พอแล้ว โอ้เพื่อนๆได้ขนาดนี้นี่เมียผมนั่งยิ้มกิมอยู่ข้างหลังแล้วนะฮะเพื่อนๆฮะ การพนันเป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆนะมีได้มีเสียนะ ได้ต้องรู้จักพอเสียต้องรู้จักหยุดนะฮะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เงินในบัญชีจะลั่นหัวท่านก็จะโดนเมียตบจนลั่นง่ายๆ <laughs> เอาดิเกมน่าจะเป็นเกมอะไรฝากกันไว้ด้วยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ชอบก็ถูกใจไลค์ก็กดแชร์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โปกละ